Hundred point five M C O T News Network.
สวัสดีครับ ร้อยจุดห้า เจาะหุ้นครับมาหลังจากเลือกตั้ง นะครับ แล้วก็มาดูว่าตลาดหุ้นหลังเลือกตั้งเนี่ยหุ้นมีลักษณะปรับตัว หุ้นที่มีลักษณะปรับตัวเนี่ยน่าสนใจว่าแล้วเราจะเลือกหุ้นอะไรดี วันนี้เอาหุ้นห้าตัว เป็นหุ้นแกนนำของไม่ใช่พรรคการเมืองฮะเป็นหุ้นแกนนำสำหรับที่จะลงทุนไปเพื่อ long term investment ได้ เดี๋ยวลองดูครับว่าหุ้นห้าตัวเนี่ยเราควรจะซื้ออะไรราคาเท่าไหร่ ปัจจัยมีอะไรบ้างครับ แต่ก่อนที่จะไปดูหุ้นห้าตัวนั้นไปดูกับคุณจอก่อนว่า คุณจอคิดยังไงบ้างครับ คุณเจิญครับ
ครับก็ต้องบอกนะครับว่าหลังเลือกตั้งของเรานะครับดาวโจนส์เนี่ยไม่ช่วยเราเลยนะครับเพราะหลังเลือกตั้งมาดาวโจนส์ของเราก็เป็นในสามพันสารวันเตี้ยลงนะครับดาวโจนส์สร้างฐานยกสูงมาตลอดนะครับจะพบเลยนะครับว่ายอดเตี้ยลงฐานเตี้ยลงและล่าสุดเนี่ยต้องระวังนะครับสำหรับดาวโจนส์เองว่าแนวรับใกล้ๆตรงนี้ตรง สามหมื่นสามพัน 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 หรือ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นี่จะรับอยู่หรือเปล่าถ้า สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย รับไม่อยู่เนี่ยดาวโจนส์มันอาจจะเป็นขาลงใหญ่ให้เราเห็นนะครับซึ่งนั่นแหละจะเป็นตัวกดดันให้เซ็ตของเราเนี่ยลำบากเหมือนกันนะครับดาวโจนส์ในกราฟระดับมันเองเนี่ยต้องบอกนะครับว่าตอนนี้ก็มีลุ้นระดับหนึ่งที่ว่ามันอยู่ตรงระดับค่าเฉลี่ยระดับยี่สิบห้า สิบวันอ่าสิบมันยี่สิบห้าวันพอดีว่าจะประคองตัวตรงนี้อยู่ได้ไหมถ้าประคองตรงนี้อยู่เนี่ยก็ยังพอมีโอกาสที่ดาวโจนส์จะฟื้นตัวกลับมาได้เร็วนะครับดูแนวรับ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ไว้ละกันถ้าไม่หลุดลงมาก็ยังพอไหวถ้าหลุดลงมาเมื่อไหร่ระวังดาวโจนส์อาจเป็นขาลงใหญ่ได้นะครับ ถ้ามาดูตัวของเส้นเด็กเองเส้นเด็กเองเนี่ยต้องบอกนะครับว่าถึงเราจะเป็นขาลงนะครับแต่เราก็มีจุดเด้งขึ้นมา อยู่เป็นช่วงๆนะครับเราชอบเด้งตรง อาร์ เอส ไอ ใกล้ๆ Oversold หรือ Oversold เนี่ยนะครับ อาร์ เอส ไอ ใกล้ๆสามสิบหรือใต้สามสิบเมื่อไหร่เนี่ยเซ็ตก็จะจะมีเด้งสักพักหนึ่งนะครับรอบล่าสุดก็เหมือนกันครับเป็นรอบที่ อาร์ เอส ไอ ลงมาต่ำมากนะครับลงมาใกล้กับเกือบเกือบจะสามสิบเลยรอบล่าสุด อาร์ เอส ไอ ลงมาสามสิบสองนะครับแล้วก็เริ่มได้กลับเราเห็นเนี่ยสามวันต่อเนื่องแล้วนะครับและเป็นการเด้งที่เกิดจากการซื้อสุทธิเป็นหลักพันล้านกองทุนเป็นหลักเลยนะครับเพราะต่างชาติยังไม่ยอมหยุดขายนะครับต่างชาติขายหนักเหมือนเดิมเป็นหลักพันล้านทุกวันแต่กองทุนแหละซื้อซื้อหนักกว่าต่างชาติก็เลยหนุนให้เซ็ตของเราตีกลับขึ้นมาจนสามารถที่จะพ้นกลับมาอยู่เหนือ หนึ่งพันห้าร้อย ได้อีกครั้งนะครับล่าสุดตอนที่ทำรายการอยู่ตอนนี้เนี่ยอยู่หนึ่งห้าสี่หนึ่งนะครับก็เป็นพูดง่ายว่าผ่านแนวต้านแค่สิบวันไปได้ซึ่งต้องลุ้นกันต่อนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ถึงสัปดาห์หน้าเขาจะผ่านแนวต้านค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันแถวหนึ่งห้าศูนย์ได้ไหมแต่หนึ่งห้าศูนย์ผ่านไปแล้วก็ยังไม่ถึงกับจะเป็นจังหวะลงนะครับก็ยังเป็นช่วงของการที่ยังต้องลุ้นกันต่อเพราะว่าแนวต้านถัดไปเนี่ยที่เป็นแนวต้านที่เป็นยอดใหญ่ๆเนี่ยอยู่ที่หนึ่งห้าแปดศูนย์โดยประมาณนะครับถ้าผ่านแปด หนึ่งห้าแปดศูนย์แล้วยืนได้อันนั้นแหละพอมีหวังที่อาจจะฟื้นตัวได้แต่จะฟื้นตัวแบบสบายใจอย่างน้อยก็ต้อง หนึ่งพันหกร้อย แล้วครับพ้น หนึ่งพันหกร้อย คือผ่านแนวต้านค่าเฉลี่ยระดับ เจ็ดสิบห้า วันขึ้นไปนะครับต้องบอกนะครับว่าในแง่กราฟระดับวิดับมันของดาวของตัวเส้นเด็กเองเนี่ยตรง หนึ่งพันหกร้อย สำคัญเลยนะครับถ้าผ่าน หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปได้เนี่ยเท่ากับว่าจะเป็นการผ่านค่าเฉลี่ยทุกเส้นนะครับถ้าจะเอาตัวเลขชัดๆก็คือ หนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง หรือจะเอาค่าเฉลี่ยสองร้อยวันไปเลยนี่คือประมาณ หนึ่งหกหนึ่งหก นะครับถ้าผ่าน หนึ่งหกหนึ่งหก ไปได้สบายละค่าเฉลี่ยระดับ day และค่าเฉลี่ยระดับมันจะผ่านขึ้นไปหมดทุกเส้นเลยนะครับ มาดูตัวของค่าบาทบ้างค่าบาทเองก็เป็นตัวปัจจัยหนึ่งนะครับทำให้เส้นของเราเนี่ยขึ้นได้ลำบากเหมือนกันเพราะว่าค่าบาทตอนนี้เนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี ของค่าบาทเนี่ยตัดเหนือศูนย์ขึ้นมาแล้วนะครับเป็นภาพของการที่เริ่มเปลี่ยนแนวโน้มเป็นการอ่อนค่าแล้วนะครับซึ่งต้องระมัดระวังหนึ่งว่าถ้าแนวโน้มของการอ่อนค่าคงอ่อนค่าต่อเนื่องเนี่ยเป็นเป็นหลักของการที่อ่อนค่าเกิน สามสิบสี่จุดห้า หรือ สามสิบห้า ขึ้นไปเมื่อไหร่เนี่ยจะกดดันให้เซ็ตของเราไม่ทรงก็ลงได้นะครับแต่ก็ตามนะวันที่จัดรายการตอนนี้เนี่ยต้องบอกนะครับค่าบาทเนี่ยถึงแม้จะเป็นโน้มหลักเริ่มเปลี่ยนอ่อนค่าแล้วแต่มันเกิดสัญญาณของการ overbought ระยะสั้นนะครับมันที่เป็น overbought ใกล้แนวต้านใกล้ๆ สามสิบสี่จุดห้า ด้วยก็เป็นค่าเป็นค่าเฉลี่ยระดับสองร้อยวันเส้นแรกอยู่ตรงนี้พอดีก็เลยมีการแข็งค่ากลับมาบ้างนะครับตอนลุ้นกันต่อนะครับว่าการแข็งค่าค่าบาทรอบนี้จะแข็งค่าจนเปลี่ยนแนวโน้มอีกครั้งไหมแต่ก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี เหนือศูนย์มาแค่สี่วันนะครับแต่ถ้าจะเป็นจุดเปลี่ยนอีกทีคือ ค่าเงินบาทจะต้องอ่อนค่าอย่างน้อยต่ำกว่า สามสิบสี่ หรือให้ดีกว่านั้นต่ำกว่า สามสิบสามจุดห้า ลงมานะครับถึงจะทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยเป็นการแข็งค่าและหนุนให้เซ็ตของเราไปต่อได้นะครับ จากค่าบาทแล้วมาดูตัวน้ำมันครับตัวน้ำมันเองกับน้ำมันเบรนท์เองตอนนี้ก็เป็นความพยายามที่จะฟื้นตัวนะครับจากเดิมทีน้ำมันเนี่ยเป็นขาลงตอนนี้เริ่มมีการฟื้นตัวแล้วนะครับน้ำมันเบรนท์เนี่ยตอนนี้พ้นค่าเฉลี่ยดับสิบวันแล้วและกำลังทดสอบแนวต้านยี่สิบห้าวันอยู่ว่าสามารถจะผ่านแล้วยืนได้หรือเปล่านะครับผมเยาวชนแนวต้านใกล้ๆเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดพอดีนะครับตอนนี้เป็นช่วงที่ว่าจะส่งตัวได้ไหมถ้าส่งตัวได้ก็เป็นเรื่องต่อว่าถ้าเป็นขึ้นจริงอย่างน้อยๆก็ต้องผ่านแนวต้านเจ็ดสิบห้าวันขึ้นไปได้ผ่านยืนเหนือประมาณแปดสิบเหรียญขึ้นไปให้ได้นะครับนั่นจะเป็นจุดเบรกสำคัญที่ทำให้น้ำมันเบรนท์เนี่ยการขาขึ้นนะครับและถ้าจะพ้นกันแบบที่สวยแบบเป็นขาขึ้นแบบพ้นค่าเฉลี่ยดับมันขึ้นไปด้วยให้ทุกเส้นเลยก็คงจะจากแปดสิบเอ็ดเหรียญขึ้นไปเนี่ยต้องผ่านประมาณแปดสิบหกเหรียญขึ้นไปการผ่านแปดสิบหกเหรียญขึ้นไปจะเป็นแนวต้านค่าเฉลี่ยสองร้อยวันด้วยนะครับถ้าผ่านแปดสิบหกได้เนี่ยขึ้นยาวแหละสำหรับตัวน้ำมันแต่ถ้ากรณีล้มเหลวนะครับเราจะเห็นของการหลุดใต้ฐานแถวๆเจ็ดสิบสามลงใหม่แล้วก็เจ็ดสิบสามแนวรับเจ็ดสิบสามแนวรับเจ็ดสิบเอ็ดและแนวรับเจ็ดสิบจะเป็นตัวบอกเลยว่าถ้าหลุดแนวต้านแนวรับตรงนี้ตามดับเนี่ยมันจะกลับไปขาลงครั้งหรือเป็นขาขึ้นล้มเหลวนั่นเอง จากจุดนี้นะครับเรามาดูตัวของน้ำมันแล้วมาดูทองคำนะครับแล้วเข้ากลุ่มอุตสาหกรรมเลย ตัวทองคำเองนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงที่ทองคำเริ่มมีการของการเปลี่ยนขาลงนะครับเป็นการหลุดค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันลงมานะครับแต่ก็ตามก็เจอแนวรับค่าเฉลี่ยดับเจ็ดสิบห้าวันแถวหนึ่งเก้าห้าศูนย์เนี่ยหนึ่งเก้าห้าศูนย์ หนึ่งเก้าสี่สี่เนี่ยรับอยู่แล้วมีการเด้งกลับขึ้นมาตัวนี้ที่หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับแต่ถ้ามันจะพลิกฟื้นกลับมาขึ้นใหม่เนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องผ่าน สองพัน ขึ้นไปหรือให้ดู เอ็ม เอ ซี ดี เป็นหลักก็ได้ครับ เอ็ม ซี ตัดเหนือศูนย์อีกครั้งทองถึงฟื้นขาขึ้นแต่จุดที่ต้องระวังความที่เป็นขาลงอยู่ระวังนะครับถ้ามันไม่ไซด์เวย์ทรงๆอยู่ตรงระดับนี้คือไม่เกิน สองพัน แต่ไม่หลุด หนึ่งเก้าสี่สี่ เนี่ยมันจะเป็น sideway แต่ถ้าหลุด หนึ่งเก้าสี่สี่ เมื่อไหร่เท่ากับว่าตอกย้ำสภาพขาลง ซึ่งอาจจะลงหาระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย บวกลบได้นะครับ มาดูกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มแรกวันนี้นะครับ กลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มแรกวันนี้ มาดูที่ตัวธนาคารกันเลยครับ ตัวธนาคารเองต้องบอกนะครับว่าในช่วงนี้ธนาคารเองเนี่ยมีแนวโน้มค่อนข้างจะสวยงามนะครับ เพราะธนาคารเองเนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งที่โดดเด่นมากในช่วงนี้ เพราะขณะที่เซ็ตเป็นขาลงอยู่เพียงแค่ rebound สั้นๆ ตัวธนาคารเป็นขาขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ็ม เอ ซี ของธนาคารเนี่ยเหนือศูนย์มาตั้งแต่ แปด พฤษภาแล้วนะครับเท่ากับว่าทองคำเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งซ้ำไปนะครับในตัวธนาคาร และตอนนี้ก็เป็นการพักตัวชั่วคราวหลังจาก overbought แล้วก็ตีกลับขึ้นไปใหม่นะครับ แล้วตอนนี้ภาพรูปธนาคารเป็นภาพหัวกับไหล่หัวกลับที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ซึ่งถ้าขึ้นต่ออีกหน่อยหนึ่งเนี่ยมันจะอาจจะทำให้กราฟดับ week เนี่ยกราฟระดับ month เนี่ยเป็นขาขึ้นด้วยนะครับ ในกราฟระดับ month เองจะเห็นแนวต้าน สองร้อย มันอยู่ที่ สี่หนึ่งสอง และแนวต้านระดับ เจ็ดสิบห้า มันอยู่ที่ สี่สามหนึ่ง นะครับ ส่วนในยอดใกล้ๆที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆกับไอตัวฟิโบนัชชีดับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไปต่อผ่านนี้ได้ก็ไปมียอดประมาณ สี่ร้อย และขึ้นไปนิดนึงก็คือยอดประมาณ สี่ร้อยเจ็ด โดยประมาณครับ
ครับหุ้นแบงค์เมื่อวานนี้มานะครับแล้ววันนี้ก็ยังมาต่อ หุ้นแบงค์ที่มาเมื่อวานนี้เนี่ยแบงค์ที่โดดเด่นมากๆคือกรุงไทยแบงค์เราเคยเชียร์กันให้ซื้อที่ระดับ สิบหก บาท สิบเจ็ด บาท ตอนนี้ขึ้นมา สิบเก้า บาท ยี่สิบ สิบเก้า บาท ห้าสิบ แล้วนะครับใกล้ ยี่สิบ บาทแล้วเพราะนั้นระมัดระวังสักนิดหนึ่ง แบงค์ที่รองลงมาด้วยปริมาณการซื้อขายที่เยอะมากนี่คือ K-Bank ฮะ K-Bank มาทุกรอบมาแม้ว่าผลการงานเนี่ยจะเป็นบวกแล้วก็ตั้งสำรองสูงก็ตามเนี่ยแต่ปริมาณการซื้อขายไม่ได้ไม่ได้หดแห้งหายไปเลย จุดรับสำคัญของ K-Bank เนี่ยลงมาที่ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทหลายครั้งแล้วสามารถ rebound กลับไปได้ในขณะเดียวกันเนี่ยในตัวของ K-Bank เนี่ยก็มีจุดต้านที่สำคัญที่ระดับราคา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทณกำลังออกอากาศเนี่ยตัว K-Bank ยืนอยู่ที่ระดับราคาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทผมว่าเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับ K-Bank มากด้วยเหตุผลที่ว่า ครั้งทุกครั้งที่แบงค์ขึ้น ทุกครั้งที่แบงค์จะต้องมาต้องมีกสิกร เพราะนั้นกสิกรเนี่ยเป็นหุ้นแบงค์ที่ได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะมากโดยทั้งปริมาณการซื้อขายโดยทั้งปัจจัยพื้นฐานเพราะนั้น K-Bank น่าสนใจครับระดับราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทขาย หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท K-Bank ดูโดดเด่นมากกว่าทิสโก้ด้วยซ้ำไปครับผม
ครับในกลุ่มค้าปลีกนะครับต้องบอกว่าไม่ได้โดดเด่นเท่ากับกลุ่มธนาคารนะครับแต่ก็มีการดีดกลับมาพร้อมกับเซ็ตนะครับก็ดีดกลับขึ้นมาประมาณ สาม วันแล้วนะครับเป็นการดีดกลับไปทดสอบแนวต้านค่าเจ็ดสิบ วัน ยี่สิบห้า วันและเจ็ดสิบห้า วันอีกครั้งนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าสมมติจะผ่านไปได้เนี่ยจากตอนนี้อยู่ สามหมื่นเจ็ดพันแปดสิบเก้า ต้องผ่าน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ขึ้นไปให้ได้ ถึงจะผ่านแนวต้านทุกเส้นนะครับก็ต้องคงจะต้องเลือกเฉพาะตัวที่เป็นตัวนำกลุ่มนะครับถ้าเทียบกับธนาคารและกลุ่มค้าปลีกเนี่ยยังถือว่าพูดง่ายว่าแค่แค่ประคองตัวสามารถดีกลับมาตามพร้อมเซตได้ แต่ก็ยังมีสถานการณ์ที่อาจจะเสี่ยงเป็นเครื่อง rebound ได้อยู่ครับ
ค้าปลีกเนี่ยถ้าจะพูดถึงค้าปลีกคิดถึงหุ้นถ้ากลุ่มใน ซี พี จะเป็น ซี พี โอ กับตัวแมคโคร นอกนั้นก็จะเป็นตัว ซี อาร์ ซี นะครับเป็นตัว คอมเซเว่น ตัวเป็นตัวเบอร์รี่ยูเกอร์และอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดดีโอโฮมชุดนั้นนะชุดดีโอโฮมกับชุดพวกนั้นเนี่ยลืมลืมไปได้เลยฮะการเติบโตของผลการงานแย่ ในขณะที่ ซี พี โอ เนี่ยผลการงานเติบโตแต่ก็ไม่มากนักแต่ราคาหุ้นลงมาลึกมากครับระดับราคายืนอยู่ที่ระดับราคาประมาณ หกสิบ หกสิบเอ็ด บาทเนี่ยน่าสนใจสำหรับ ซี พี โอ เพราะราคาสูงสุดของ ซี พี โอ เนี่ยขึ้นไปถึงระดับราคา หกสิบหก บาท หกสิบเจ็ด บาท ซื้อ ซี พี โอ ที่ระดับราคา หกสิบเอ็ด บาทเนี่ยไปขายที่ระดับราคา หกสิบหก บาท หกสิบเจ็ด บาทน่าสนใจมากครับสำหรับการซื้อหุ้นในรอบนี้มากกว่าตัวแมคโครเพราะแมคโครเนี่ยจะขึ้นไปแมคโครก็จะขึ้นไประดับเกินกว่า สี่สิบห้า บาทไม่ได้แต่ ซี พี โอ ดูโดดเด่นมากกว่าตัวแมคโครครับ
ครับมาดูกลุ่มพลังงานกันบ้างครับสำหรับกลุ่มพลังงานเองต้องบอกนะครับว่าเป็นขาลงที่มีการ rebound หลังจากที่ลงไปจน oversold นะครับในแง่กราฟ day และกราฟ month จะเห็นเลยนะครับว่าค่อนข้างเป็นขาลงสีเล่นอยู่ใต้ศูนย์ทั้ง day ทั้ง month เลยนะครับในแง่การดีดกลับตรงนี้คงหวังเพียงแค่เป็นแค่ rebound เด้งกลับระยะสั้นนะครับตอนนี้สามารถดีดกลับมาที่ตรงแนวต้านสิบวันพอดีแล้วก็ถ้าขึ้นต่ออีกนิดนึงก็จะแนวต้านสองร้อยวันแนวต้านยี่สิบห้าวันอยู่ที่สอง สองหมื่นสองพัน นะครับแต่ตอนนี้ที่ สองหนึ่งหกสามเจ็ด อยู่ชนแนวต้านเจ็ดสิบวันพอดีถ้าดูทั้งกราฟ day และกราฟ month เนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่า แนวต้านเยอะมากนะครับโอกาสที่จะเป็นการขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยคงลำบากเขาต้องระวังนิดนึงว่าช่วงสั้นของการดีดกลับตราบใดยังไม่พ้น สองหมื่นสองพัน ขึ้นไปเนี่ยยังมีโอกาสเป็นแค่เทคนิค rebound ครับ
ข้อน่าสังเกตของกลุ่มพลังงานมีอยู่เรื่องหนึ่งสำคัญครับ ตัว ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยลงไปที่ระดับ เจ็ดสิบ เหรียญ ในขณะที่ตัวเบนซ์เองลงต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า เหรียญลงไปขณะนี้ทั้งสองตลาดเนี่ย rebound กลับหมด โดยที่ขณะนี้เนี่ยการ forecast ของตัว เบนซ์เองเนี่ยจะทะลุ แปดสิบ เหรียญขึ้นไปข้างบน นั่นเลยทำให้กลุ่มของไม่ว่าจะเป็นปตท.สผ. ตัวปตท.ตัวบางจากตัวไทยออยล์มีลักษณะของการฟื้นตัวเกิดขึ้นวันนี้ยำนำปตท.มาเนื่องจากปตท.เนี่ยลงไปเล่นที่ระดับราคาประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด บาทเป็นจุดที่น่าซื้อครับ แต่อย่างไรก็ตามซื้อยังไงก็ตามนะฮะตัวปตท.จะขึ้นไม่เกิน สามสิบสี่ บาทครับก็เล่นรอบเอาแล้วกันนะครับแต่ ก็เป็นหุ้นตัวระดับ สามสิบ บาทที่ถ้าท่านไม่ซื้อท่านต้องไปซื้อพี่เทพ วันนี้พี่เทพเนี่ยขึ้นมาถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับเพราะนั้นซื้อปตท.เล่นรอบรอบนี้ก่อนครับผม
ครับมาดูกลุ่มโรงพยาบาลกันบ้างนะครับโรงพยาบาล A นะครับหลังจากขึ้นไปจนกระทั่งเกิดภาวะ overbought นะครับซึ่ง overbought ในรอบนั้นเนี่ยต้องบอกนะครับว่าเป็น overbought ที่ไม่ได้เกิดเฉพาะในกราฟระดับ day อย่างเดียวนะครับเป็น overbought ที่เกิดขึ้นในกราฟระดับ month ด้วยสุดท้ายเนี่ยก็มีการปรับตัวลงมานะครับแล้วทำให้เกิดการย่อตัวนะครับเห็นว่าการย่อตัวลงมาเยอะนะครับจากเดิมทีที่อยู่ เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยตอนนี้ลงมาใกล้กับฐานเดิมใกล้ หกพันแปดร้อย แล้วก็เป็นเพราะ oversold ใกล้แนวรับพอดีนะครับแต่ใกล้ฐานเดิมมันก็เลยการดีดกลับเป็นการดีดกลับพร้อมเซตนะครับที่เด็ดเซตดีดกลับมาสามวันกลุ่มโรงพยาบาลก็ดีดกลับคล้ายๆกันแต่ก็ตามครับภาพโรงพยาบาลเองนะครับวัน day เองน่าห่วงว่าอาจเป็นการแค่ที่ rebound ฐานลงแต่โรงพยาบาลยังมีดีอยู่หน่อยที่ว่า เอ็ม เอ ซี ของกราฟระดับมันยังคง เหนือศูนย์แต่ช่วงสั้นเนี่ยระวังว่าอย่าลงต่อนะครับอย่าหลุดใต้ หกพันแปดร้อย ลงมาตอนนี้ที่ หก เจ็ดพัน เจ็ดศูนย์สองหนึ่ง นะครับถ้าเขาเด้งไม่ผ่าน เจ็ดพันหนึ่ง หรือไม่ผ่าน เจ็ดพันสองร้อย เนี่ยแล้วไหลลงมาใหม่ระวังการหลุด หกพันแปดร้อย ให้ดีนะครับถ้าหลุด หกพันแปดร้อย เมื่อไหร่เนี่ยจะเป็นการหลุดใต้ค่าเฉลี่ยระดับ สิบ วีค อาจจะไหลมาที่ หกพันห้าร้อย ค่าเฉลี่ยระดับ สอง อ่า ยี่สิบห้า วีคได้นะครับก็ต้องลุ้นให้ค่อยๆไต่ตัวขึ้นแต่โอกาสที่ขึ้นรวดเดียวคงลำบากเพราะเป็นเหมือนจะเป็นแค่เด้งสั้นแบบขาลงอยู่นะครับ
ในกลุ่มโรงพยาบาลทั้งหมดเนี่ยผลการงานแย่ลงครับอันเกิดขึ้นจากตัวโควิดมันเริ่มคลี่คลาย หุ้นที่มีลักษณะผลการงานที่ดีขึ้นมีอยู่แค่สามตัวตัวแรกนั้นเป็นหุ้นของเอ่อตัวบำรุงราษฎร์ บี เอส ตัวที่สองเป็นหุ้นของตัว อี เค เอส และตัวที่สามคือตัว บี ดี เอ็ม เอส บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยเกิดเติบโตประมาณสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เนื่องจากราคาหุ้นของตัวบำรุงราษฎร์ไม่ค่อยได้ลงนะครับ อี เค เอส ก็ทรงตัวระดับเจ็ดบาทบำรุงราษฎร์เนี่ยราคาหุ้นอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาท อี เค เอส ประมาณอยู่ประมาณเจ็ดบาทในขณะที่ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยวันนี้เอา บี ดี เอ็ม เอส มาให้ดู บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยราคาหุ้นอยู่ประมาณสักยี่สิบเจ็ดบาทซึ่งเป็นจุดรับยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบแปดบาทเนี่ยแต่แนวต้านตัวบนไปยืนอยู่ที่ระดับราคาสามสิบเอ็ดบาทสามสิบบาทสามสิบเอ็ดบาทเนี่ย บี ดี เอ็ม เอส ไปไหนยังไม่ได้เพราะนั้นเ, เล่นรอบเอาใน บี ดี เอ็ม เอส ครับวันนี้เชียร์ บี ดี เอ็ม เอส สำหรับการลงทุนแต่หุ้นโรงพยาบาลมีแค่สามตัวนะครับที่ที่ดีขึ้นครับผม
ครับมาดูกลุ่มสุดท้ายนะครับคือกลุ่มของอสังหานะครับกลุ่มอสังหาเองต้องบอกนะครับว่าในช่วงนี้ถ้าเรามาดูกลุ่มอสังหาเองจะพบนะครับว่าในภาพอสังหาเองก็มีการดีดกลับคล้ายๆกับเซ็ตนะครับแต่เป็นการดีดกลับขาลงนะครับเรียกว่าเป็นการลงดีดกลับแบบ rebound จริงเพราะเป็นการเกิด การ oversold แล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ อาร์ เอส ไอ oversold อาร์ เอส ไอ ลงไปที่ ยี่สิบหก นะครับแล้วดีดกลับขึ้นมา สาม วันแล้วตอนนี้ยังไม่สามารถจะผ่านแนวต้าน เจ็ดสิบ วันนะครับแนวต้าน เจ็ดสิบ วันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองห้าหนึ่ง แต่ณตอนจัดรายการตัวนี้ที่ สองสี่เก้า นะครับพูดง่ายๆว่าถ้าดูกราฟระดับมันเองจะเห็นภาพที่ค่อนข้างที่จะต้องระวังเลยเพราะหลุดค่าเฉลี่ยระดับ สิบ มันแล้วตอนนี้กำลังพยายามจะรับอยู่ตรงรับค่าเฉลี่ยระดับ ยี่สิบห้า มันว่าจะรับอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเขาปิดเดือนนี้ต่ำกว่า สองร้อยสี่สิบ ไม่ไม่สวยแน่ๆนะครับมันจะเป็นสถานการณ์ที่ตอกย้ำขาลงเพราะหลุด สองร้อยสี่สิบ เนี่ยเป็นการลงต่ำกว่าฐานเดิมด้วยและหลุดค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า มันด้วยนะครับก็ระวังนิดหนึ่งว่ากลุ่มนี้ยังเป็นโอกาสเป็นแค่เด้งสั้นหรือขาลงอยู่นะครับ
ซี พี เอ็น ครับเป็นหุ้นที่มีลักษณะของการ rebound หุ้นใหญ่ในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็น Land and House แอล พี เอ็น สุภาลัย ผลการงานไม่ดีหมดเลยครับ ซี พี เอ็น เป็นผลงานที่ใช้ได้ในขณะที่ตัวอมตะตัว ดับเบิลยู เอส เอ ผลการงานก็แย่ลงแต่คราวนี้เอามาให้ดู ซี พี เอ็น ซี พี เอ็น เนี่ยจุดรับที่สำคัญเป็นระดับ หกสิบเจ็ด บาท หกสิบหก บาท หกสิบเจ็ด บาทครับ จุดขาย เจ็ดสิบสอง บาท เพื่อนนักลงทุนครับ ผมมาขณะนี้กำลังทำรายการอยู่ที่อสมท ติดปีกแมงเม่าตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด เนี่ยวันเสาร์เนี่ยเราจะทำการไลฟ์สดผ่าน Facebook ติดปีกแมงเม่า ผลการงานทุกกลุ่มอุตสาหกรรมครับ ตั้งแต่ เก้าโมงยันเที่ยง ทุกกลุ่มอุตสาหกรรมเราแจกให้กับเพื่อนนักลงทุนที่ดู YouTube อยู่ ที่เป็นสมาชิกของติดปีกแมงเม่าครับ เพราะเราเกิดมาจากอสมทติดปีกแมงเม่า เพราะฉะนั้นเพื่อนนักลงทุนอย่าลืมนะครับ เปิด Facebook ติดปีกแมงเม่า เก้าโมงถึงเที่ยง ท่านจะได้ผลการงานทั้งหมดครับ วันนี้ผมสุเชษฐ์สุขแท้ครับ
ผมช.โชติวงศ์ เพ็ชญไพศิษฎ์ครับ
ลาเพื่อนนักลงทุนไปจากอสมทครับ ติดปีกแมงเม่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ